ศึกสายเลือดครับในขณะนี้
ดูซิว่าเรือพี่เรือน้อง
ก็ถือว่าเป็นเยาวชนคนบ้านเดียวกันในตำบลเดียวกันแต่เมื่อทำการพายแล้วแน่นอนครับคือกีฬาทางน้ำวัฒนธรรมประเพณีแห่งสายน้ำนี่แหละครับด้วยความผูกพัน ที่มีสายน้ำอยู่ในจังหวัดเดียวก็คือแม่น้ำเพชรบุรี ในวันอนุรักษ์แม่น้ำเพชรบุรีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ทั้งคู่เข้าเทียบทุ่นแล้ว
นิ่งแล้วครับดูซิว่ารักใครชอบใครครับ เชียร์ได้ ล่องน้ำแดงครับเรือดีมีคำว่านาง เพชรนางพญา ออก มาเล
ออกมาแล้วโว้ยมาแล้วจ้า
ย
ร่องน้ำแดงเรือดีมีคำหน้าเพชรนางพญาอยู่ลงน้ำแดงผายบนกับเรือชาติมังกรช้างมังกรจะไม่ปล่อยทัวตีตลอดทะเลาะไปแล้วไล่บทไล่เบียดไล่เสียดไล่แลกกันมาในเมื่อกรรมการสะบัดธงขึ้นฟ้าเปิดแต่ไล่ยาวเหยียดเกียรติมังกรร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงแล้วเพชรนางพญาผายแล้วจะแสงขึ้นมาจะแสงขึ้นมาจะแสงขึ้นมาแต่ชาติมังกรบอกว่าจะไปไหนจะไปไหนไล่ชัยสะดือแล้วโว้ย
แล้วบอกว่าต่างคนต่างซัดต่างคนต่างบทต่างคนต่างเบียดมาล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงมาเพชรนางพญาภายแหลงแสงหนีกันหนีรอบปลอดภัยต่างคนต่างมาบอกว่าพ่อแม่ให้มาอะไรใส่กันเต็มพิกัดอัดกันบ้างเต็มลำน้ำใครดีใครอยู่ใครหมดใครไป
ไขหมดไขไปไขหมดไขไปดูเหมือนว่าดูเหมือนว่าชาติมังกรจะได้ท่าได้ทีหนีนำหน้ามาเล็กน้อยแต่ว่าจะหนีรอดปลอดภัยได้หรือไม่เพราะว่าตอนนี้เดือเพชรนางพญาไล่กวนไล่ยำไล่ปั๊มไล่ดุนไล่กระซุกขึ้นมาแล้วต่างคนต่างอัดต่างคนต่างฟัดต่างคนต่างบดต่างคนต่างบี้โผล่คนเผาสมานขึ้นมานั่นก็คือชาติมังกรตามติดมาด้วยเพชรนางพญาตอนนี้ตีคู่กี้สับจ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 ับแล้วเว้ย
ขึ้นมาดูช่วงไหนขณะนี้ประมาณร้อยห้าสิบเมตรสุดท้ายต่างคนต่างพายต่างคนต่างอัดต่างคนต่างเคาะอลุยชาติมังกรชาติมังกรกับเพชรนางพญาจะหมดไม่หมดไล่หมดไล่บี้ไล่กระซวกไล่ตีกันมาจะตามทันหรือไม่ทัน
ทันไม่ทันไล่ขับตับแตกร่องน้ำแดงภายแรงจับแสงนี่อร่อยเพชรนางพญาแต่ว่าชาติมังกรภายแรงแสงสูสีดูดีจูจีกุกกี้ร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงชาติมังกรร่องน้ำแดงภาย
เอาละเว้ยเฮโลสารภาพเมื่อบอกว่าไล่หมดแล้วมีไล่กันยี่ไล่กี่ตัวบอกว่าบอกว่าพญามังกรพญา
มังกรพญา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 โอ้
ลวดเข้าเส้นชัย
โอ้ ครับ ผลการตัดสินออกมาแล้วกรรมการไม่รอช้า ยกธงให้ เรือที่ชนะในเที่ยวนี้ได้แก่เรือ เพชรนางพญาล่องน้ำแดง โอ้โหครับ
โอ้โห พี่น้อง
สูสี
พี่น้องเอ้ยพี่น้อง โอ้ยเล่นเอาจ่าสายชนถามแล้วถามอีกเลยฮะ โอ้ย คือนี้ก็ทำให้พี่น้อง นับเพชรบุรีด้วยกันเองฮะ แต่ก็คือกีฬาจบแล้วก็คือพี่น้องชาวจังหวัดเพชรบุรี
ใช่
ที่โอ้ยสุดยอดครับก็ถือว่าเป็นเรือพื้นบ้านนะครับถ้าเป็นนครสวรรค์ก็เช่นเดียวกันนะบ้านใครตำบลใครหมู่ใครก็ทำการแข่งขันกันไปนะครับชัดเจนนะโอ้โห
โอ้โห โอ้ ครับโอ้โห โอ้โหตัดสินด้วยระบบดิจิตอล
ครับแน่นอน
ฮะ
สุดยอดครับ
แน่นอน
ก็นี่เป็นถ่ายเป็นภาพมุมสูงครับ
ครับ
ครับมาดูเรือในเที่ยวต่อไปครับเที่ยวที่ห้าสิบ